ข่าวว่าอยู่ได้
อืม
น้อง
อ
แซ่บืบ่
ม บ่จัก
มาบ่แดงใส่หมักเกี้ยงเจ้า
นี่ไอเตียงตัวนี้แซ่บสี่หน่วยร้อยหนึ่ง
โอ้ยอันนี้ก็โปรโมทดีดีเนาะอันผู้
อ๋อแล้วให้เจ้าสิ
แกะให้กินพร้อมผู้
เห็นว่าหิว
กราบสบายดีและสวัสดีเน้องพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขู่สู่คนพี่น้องเอ้ย บ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทอง บ้านนาคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามื้อนี้บ่าวเตียงก็ อ่าอยู่ในเมืองพี่น้องเอ้ยเข้ามาในเมืองมื้อนี้ก็ อ่าสิมาซื้อแนวกินแนวอยาก อ่าพอดีสิมาซื้อหมากไม้หมากตอก หาซื้อหมากไม้ไปให้น้องสิงไซก่อนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้สิไปหาน้องสิงไซ อ่าทางแม่เพิ่นโทรมาบอกว่านมเพิ่นเบิดแล้วว่าซั่นก็เลยซื้อนม ข้างหลังสามกระปุก อ่าพี่น้องเอ้ยไปให้เพิ่นเนาะแล้วก็สิซื้อหมากไม้ อ่าไปฝากเพิ่นเพราะว่าให้ อ่าได้ยินแม่เพิ่นว่าเพิ่นแม่เพิ่นปั่นให้กินนี่ก็เพิ่นก็กินอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าแล้วก็สิแวะซื้อไข่ซื้อหยังแหละไปให้เพิ่น ปั่นหมากไม้น้ำผักน้ำหมากไม้จะมีประโยชน์ เนาะ อ่า ไปให้เพิ่นกินพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าท่านได้ไปรับน้องเมฆพี่น้องเอ้ยมาซื้อของกันแล้วสิไปรับน้องเมฆเนาะ ไป อ่าเฮา ไปห้านทั้งเพิ่นละห้านเอ้ยยิงเพิ่นละพี่น้องเอ้ยที่เคยซื้อเพิ่นเอาหมากไม้มาแต่ไทย อ่า อืม เพราะว่าเพิ่นเอาหมากไม้มาแต่ไทยพี่น้องเอ้ยมันก็โอเคแน่เนาะ อ่าไผก็นิยมชมชอบของไทย อ่าที่โต ไปพี่น้องเนาะ เออแดดแจ่มแจ้งมื้อนี้แจ่มดีขนาดเลย พี่น้องเอ้ย โอ้ย คือสิเบิดแล้วฟ้าฝนก็ได้พี่น้องเอ้ยบาดนี้เนาะ อ่าคือสิบ่มีแล้วแหละฝนนะ มีแต่หนาวพี่น้องเอ้ยบาดนี้ เตรียมผ้าห่มผ้าแพรไปแจกเลยบาดนี้เนาะ อ่า ไปพี่น้องเอ้ย อ่าหลายมื้อเติบได้บ่ได้มาเนาะ โอ้ยิ้มเป็นๆพี่น้องเอ้ย เอ้ย จ๊ะเอ๋
มาแต่เว้นแท้
ฮะ
มาแต่เว้นแท้
เอาไอ้เมื่อก่อนด้วยซะ เอา เมื่อก่อนเลยสิมาใหม่ โอ้
กำลังจมค่ะ
สบายดีหรือยังสบายดีหรือยัง โอ้มีแต่คนงามๆมื้อนี่ อ๋อ
ไม่กำลัง
ลงไปเฮ็ดหยัง โอ้พี่น้องเอ้ยนะ อืม อยู่แต่ลูกสาวเพิ่นเอื้อยเพิ่นบ่อยู่จักไปไส ไปลงไปอันนั้นก่อน โอ้ย มีอะไรกินบ้างวันนี้ โอ้
มามือนี่ มาเบิ่งนี่กับปูก้อนใหญ่ๆนี่
เออ ปูยังอันนี้
ปูเนื้อ
โอ้ย ฮะ บ่เอาดอกตีง่วยอยู่
โลหนึ่งสี่แสนกับสองพันกีบ
ไอโนโน่แบบนี้
ตีหอยแครง
มันไม่ตาย ค่อยไม่เอา
ไม่ขาว
สวัสดีจ้า คิดฮอดก็เลยมาหา
จมหาจะร้ายมาก
ให้จมหา
เบิดเลยหายเลย้
โอ ย
ไม่ได้มาเป็นสองเดือนแล้ว
มันเป็นขายของหมอกว่าจมหาย
ก็เห็นแต่
ฮะ
ก็เห็นถ่ายรูปอยู่นะ
ใส่รูปอยู่ใส่ สบายดียาย เฮาก็มาเลยเนาะ แต่ถ่ายตั้งแต่หลายมือ โอ้งามขึ้นเลยนี่เนาะปากแดงก็ลอยอยู่
เออเจอ
พองามนี่สบายดีเลยมันวะ
เอายังนี่
จักจังหวะสิหาซื้อหมากผลหมากนางไม้คือย่อยๆเหี่ยวๆแท้หมากไม้
ไม่ค่อยมีอ่ะ
ฮะ
นี่นะเด็ก
ไม่บอกขาวที่เขาบอกว่าไอเนี่ย
ขึ้นหน่อยแท้บางไม้
มีงานอะไร
มันมีงานหลายแล้วเขาผัก
งานหยัง
ดอก
เค เอฟ ซี มาเมื่อไหร่ ไผ
แม่เฮากับ
ไปหยัง
ไปดอง
ไปงานดองบ่โอ้
น้ำจ้าน้ำเย็นๆขายไหนเลย
งานหนึ่งแรงงานหนึ่งได้เดี๋ยวนี้
นี่หยังละบาทนี่
น้ำมา
เอาเอาน้ำให้
คือเปิดให้คักนี่แท้บ่ได้ใส่ของง่ายบ่นี่
บอ
เบิ่ง
น้ำสะอาด
เบิ่งลักเบิ่ง
น้ำบักสะอาดเนี่ย
เออ
ปลาโลมา
ล้างมือแล้วเขาล้างมือแล้ว
ก็ไปกินหอนนะ
เอาละ
คือบริการดีแท้
เอาอุ่นมากเลย
แล้วจับกล้องให้เนี่ย เป็นเป็นตะกล้องให้เนี่ยมันผ่านอยู่บ่
เออ
อืม กิน กินได้ไรนี่
เอาเอาเข้าปากแล้วก็หยำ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 เอาเข้า
บ่มันก็ต้องมีนะใส่ที่บ่เออ แค่กินแต่อันนี้มันก็บ่แซ่บแล้วเนาะ
เออนะ
อ่า
เอา
เอา
ถอดแล้วนะก็พอใส่อะนะ
เอาคือคือบ่บีบเอาเลย
บอมันอันนั้นมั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 นเหนียว
เอา
โอ้
โอ้ย
มันเหนียว มามาเสียเฮ็ดให้
บอกหลายๆตายโลด
ขึ้นหลายแท้
บ่มันสิใส่หมด
เป็นเบาหวานโลด
เด
อ่
้
เออ
า
อันนี้ก็งาบโลด
คือบ่คือบ่กินในเบิ่งใช้เห็ดขนาดนั้นน่ะ โอ้ มาพี่น้องเอ้ย ข้าวจีใส่นม โอ้
โอ้ยเหี่ยวมาแล้ว
เดี๋ยวจะฝ่าเดี๋ยวมันจะพาวัดอีกได้
อืม
อ
แซ่บืบ่
ม
ดื่มน้
เดี๋ยวค่อยสิกินน้ำ
นะ เห็ดคือเห็ดกินซาซิมิสิบโตแซ่บๆนี่
อ่า เว้ยบ่แม่นเนาะ เหมือนกินเหล้าได้นะ อืม
นะอันนี้ก็กินได้
เฮ้ย มาพี่กินให้ เอฟ ซี เบิ่งแหน่
เออไม่หลักกิน
แซ่บป่ะ
แล้ว
บ่แม่นแซ่บถ้าแซ่บต้องเฮ็ดแบบไหน
อืมฟิน
อื
ำหน่วยนิ้ว
ม
เออ
ขาวมาวันนี้
อืมคือหูวะอืมเดี๋ยวดังมาก แซ่บแซ่บพี่น้องเลย อืม อ่ะกินมั้ย <laughs> แซ่บ ขอบใจเด้อเด้อ
บ้านไปกฐินบ่
ฮะ
ที่ไปบุญกฐินบ่
แม่ อยู่พ้นชิมนี่เด้ใกล้ๆ ไม่ไปบ่ พ้นสวรรค์ไปพวกหลายเนี่ย
เห็นอยู่คลิปเห็นอยู่คลิปบ่ได้มีเวลาไปื
อ ม
เบิ่งอยู่คลิป
เป็นได้ค่ะจากบุรียังมีแล้วเห็นในเซเว่น
ขายลอตเตอรี่พ่อม
แม่
อืม แค่นั้นบัด
เล่นนะ
ยังจะว่ายังก่อนเมื่อกี้
แต่บุรีในเซเว่นอยู่นี่อยู่ห้องเห็น
โน้ยน่ายังไม่ลาย
ซื้อบ่ซื้ออยู่นี่นี่นี่ ไม่ยังไม่เซเว่นอยู่กับนี่
จับดีๆมันสั่น
บริจาคข้าวเสือเลย
ทางให้บ่สามโลร้อยรวมกันได้หมดเลย มีหลายอย่าง
จัดมาสิคะ
เห็นบ่
มามา นายจะจับเอง
เออบ่ได้เรื่อง
ขอบใจเด้อโอ้ มีแต่พูดจะจบงามๆเดี๋ยวนี้เนาะ
มาจ้ามา
อืม เอองามขึ้นงามขึ้นเดี๋ยวนี้ อืม
พี่น้องกันนะใส่ใส่กันบ่ดอกมาเดี๋ยวนี้นะ
เนาะอื ม
เอามาค้างที่
เด็กกี้ได้ขี่ไหลนี่
โอ้ย โอ้ยทางบนงามหนึ่ง
เออฉันบ่ซะ
แม่ตอนนั้นจะมาตอนกลางค่ำแล้วมันขี้ได้มาตอนเย็นแล้วมันงามมันถือแสงแดดเลย
อืม
มายังปวดอ่ำอุ้ยมายังปวดอ่ำมึงหน้า
มาก่อน ไอเตียง สามสิบพันกี่โลหนึ่ง
อันนั้นจะสามโลร้อย
สามโลร้อยบ่มีอ่ะเออมา
ฮะ
อ้าวก็เว้าอยู่เมื่อกี้นี่
เกี้ยง นี่มาเกี้ยงสามโลร้อย
มาเกี้ยงเนี่ยสามโลร้อย
อืม
แล้วก็อันนี้สามโลร้อยรวมกันได้หมด
แม่นรวมกันได้แต่ว่าเอาโลหนึ่งแล้วเฮาขายนี่สามสิบพัน
อืม อันนี้อันนี้ก็สามโลร้อยป่ะ
แม่
เอามา สามโล
สามสิบโล
มันเรียกว่าสามสิบ
อันนี้สามโล
อันนี้สามโลบ่
ไป
นี่ตัวนี้ทงสามโลได้เดียง
บ่อ้ายอยากได้ไหม
ได้ได้ได้
สามโลเจ็ดสิบพันกีบ
เลือกหน่อยงามๆไปเลย
เจ็ดอย่างกระยาอ้ายสิจ่ายเงินบาท
กี่บาทได้เบิร์ด
เออ ถ้าเจ้าของว่าร้อยหนึ่ง อ้ายก็สิจ่ายร้อยหนึ่ง อันใหญ่ๆนี่ได้เสียพ่อ
สี่หน่วยเจ็ดสิบ
สี่หน่วยร้อยบ่
แม่
เลือกเอาหน่วยตามใหญ่ใหญ่เลย
ทำไง
ดื่มเลยเด้อนี่สามโลแปดสิบ
ซื้อใหม่แล้วเด้อ
ใช้ใช้เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
เมล เบิ้งโลนี่สามโลแปดสิบเมล
อืม โอ
สี่แล้วบ้างไง้
ยแปดสิบมิลกัน
แม่น
บ่ซะ
ชัดเจน
เวอร์วังอลังการ อ่า
ไอใช่แบบเกี้ยงแล้วเด้อ บอกบ่ได้ใช่มาเกี้ยงเจ้าใด
เออ มีเชื้อโรคประจัก
มาบ่ได้ใช่มาเกี้ยงเจ้า
นี่ไอเตียมตัวนี้แซ่บสี่หน่วยร้อยหนึ่ง
โอ้ยอันนี้ก็โปรโมทดีดีเนาะอันผู้
อ๋อแล้วให้เจ้าสิ
แกะให้กินพร้อมผู้
เห็นว่าหิว ซื้อใหม่แล้วเด้อ ซื้อใหม่หาสิบเมล
อืม
ตัวนี้ตื่นแปดสิบเมลตัวนี้ตื่นแปดสิบเมล
แซ่บ
สี่หน่วยร้อยไอเตียมเอาใส่เท่าแน่ สี่หน่วย
น่าสงสาร
แล้วแต่เชียวให้ไอ้
เออเออสองร้อย
นี่มาเกี้ยงก็นั่นนี่มาเอาแพงใด
หืม
ตะแพงใด
ไม่ยังคือยัง
มาเกี้ยง
โอ้ย
เอาสองร้อยมันคนละลูกกันเลย
เออคือคนละลูกไอ้กับบริวารลูกเดียวกันเออ
โมแมนถ้าบอกพี่
โอ้ย
ตายละถ้าบอกพิษ
เออ
มันแสบทำกันเลยนะแต่ต่างกันมันหน่วยหน่อยหน่วยใหญ่
อืม ฮัลโหลสไนเอา
ตัวนี้แปดสิบพันตัวนี้เจ็ดสิบ แซ่บ
ไปเป็นเงินบาทนะเฮ้ย
ร้อยหนึ่งกับร้อยเก้า
ร้อยหนึ่งกับร้อยซาว
อันนี้ร้อยบาท
แม่ซิมซิมบอกแซ่บหวาน
เอาสองโลสองโลอ่ะแกมาเบิ่งมามามา อืม
เขาล้างมือเลยเด้อ
บริวา
สองโลนะเจียง
อืม ตายแล้วประพามาลุ่มกันแบบนี้ สามลุ่มหนึ่ง
สี่สี่สี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สี่ลุ่มหนึ่ง อืม
เออกรรมการคนนี้
อืมผู้ตัดสิน
อ้าวไปแล้วไปแล้ว
ยังน่ะ
บ่ได้กินทำเจ้า
ขอโทษหลายๆ
บ่แซ่บดอกแบบนี้นะเสื้ออ้ายรถ
บอ
เอาเอา
เมื่อกี้นี้มีคน
มาทำเอามาแต่ไหนอันเดียวกันเดี๋ยวไปเอาหับเอาหับแขกขึ้นนี่นะ
ยังอีกบาทนี่ บ่
เอามาแต่ไหนให้ซีม
เออมันคือเหี่ยวคือคนแก่แท้ ขอโทษขอโทษบ่หยอกบ่หยอกบ่หยอก
แล้ว
เอาไปย้ำ
ในใจเรา
เออ
อะไร
เออบ่หยอกเว้ยบ่หยอกเอ้ย
นี่แซ่บแซ่บ
อ่าอ่าอ่า
เอาปอกให้ใหม่แล้วบ่ได้ตกขี้ดินแล้วได
โอเค อืม
ใหม่แล้ว แซ่บบ่ เอาเพิ่ม
แซ่บอยู่สมยัง
มันเป็นยังวะ
มาแต่ไส
มาแต่ไทย
เจ็บคอ
สมไทยบ่
ก็ แม่นแต่แต่ว่าตัวตัวมันมีเถื่อเด้
แม่น
หักแซ่บ
แซ่บ
อ่า
เอามาปิ้งเนกู
หมูกรอบ
เพื่อมันอากาศหนาวๆนี่พอดี
หมูกระทะ
อืม no
อากาศหนาวๆแบบนี้แหละพอดีเลย
บ่กินหมูกระทะ
ซุ่มกินเลย ไอ้ยาวกับเป็นมาโดนแต่ไอ้ยาว
เติมให้มันเด้อ
ลืมแล้ว มันเจ็บหาย
ลืมแล้วเด้อ
เบิ่งกัน
แปดสิบเมตร
ต้องมีหลักฐาน ใช่
นี่
เจ็ดสิบเมตร
อืม
ปกติคนอื่นเอาออกเอาออกได้
อืม
เจ้านี้พิเศษ
แม่ แล้วมันประมาณประมาณนี้ ยาแล้ว
เดี๋ยวว่าอาหารทะเลบ่ หอยแครงเนี่ยหอยแครงใหญ่ค่ะ
เราบอกว่า
ไอ้สิไปเวียก
แกงหัววับวับ
ไอ้สิไปเวียกไอ้ยังบ่ได้เข้าเฮือน
อ่าที่ชอบ
มันก็เน่าเลยเฮ้ย
โอ้น่าเต็งน้ำก้อนให้
ไอเตียงมะขามจะบอกเอา
อืม
เพื่อนมื้อแรงอยากเอามาหาเฮามาอีกแล้วก็ซื้ออาหารทะเล
มะขามหวานในเตียงไม่ถามเอาแก้อะไรจิ้มบอกอะไร
ถุงเท่าไรถุงเท่าไร
ร้อยเจ็ดสิบบาทถุงใหญ่งาม
ขอหน่อยร้อยค่ะ
บ่แล้วเอาลูกชิ้นอันนี้ไว้ให้อ้ายหน่อยเด้อ
ๆตัวไหนลูกชิ้นปลาบ่เออลูกชิ้นโกแดง
บ่ ก็ได้เงินเป็นอันน่ะอันนะอันน่ะ
สิ สิ ชิ้นหมูหรือชิ้นวัว
งัว
โอ้อะไรจะแซ่บมันเฮ็ดเฟิง
เมืองตัวนี้ตัวนี้เนี่ยตัวนี้แม่นมัน หมูตัวนี้
แต่บ่ได้เอามื้อนี้ดอกได้อ้ายสิมาเอาใหม่
โดยโดยมีลายอยู่ดอกนี้ตัวนี้
ปลาดอลลี่ได้ไอเตียงจะเอามาจุ่ม
อืม หึ
เราบอกกินเราอ่ะ
แล้วยังสิไป
อ้ายบ่กินจุ่มอ้ายยันอ้วน
ว้าว
เดี๋ยวไม่พอหรอ
อืม
เดี๋ยวเราเรา
ตัวนี้เราไว้แล้ว
อืม
ชิ้นงัว
อันอันนี้โลเท่าไหร่นะ
โลหนึ่งสี่ร้อยสี่สิบ
สองร้อยแปดสิบเออไม่ได้ร้อยสี่สิบบาทโกเด้งเนี่ย
แม่น เครื่องกิโลนั่นร้อยสี่สิบตัวนี้
โกเด้ง
ไอ้ถามโลหนึ่ง
โลหนึ่งสองร้อยแปดสิบ
อ
เอื อตอบว่าตรงคำถามแล้วจะเอาก้อนที่หนาจะได้นี่แหละ
ม อืม โลหนึ่งสองร้อยแปดสิบปอ
แต่คนงามๆมายืนอยู่แล้ว
เออในกล้องแล้วของงาม
โอ้งามเขานี่ฮะ ใส่ฟิลเตอร์ให้แห้งคัก
ผักมากรอบ
เฮ็ดให้ผีกลายเป็นคนไปโลด บ่ก็งามดีเลยบ่ได้
กว้าง
จะบังโทรศัพท์รุ่นนี้บอก
อืมบ่ได้ตั้งย่องเพิ่น
โอ้บ่อยากไก่ที่ตัวนี้
อืม เอาบ่สิเอาให้
คือว่าย่องเฮางามแหน่ในย่องฟิลเตอร์เฮาเราเสียใจ
เออมันก็คำคนบ่งามมันก็ใส่ฟิลเตอร์ก็คือเก่า อืมเอาเว้าใหม่ดู
นะแบบนี้
เออเอาปุ๊บเอาเอาเอา
เอามันแซ
ลองเว้ามึงดูหาค่องยังคองยัง
บ ของไทย
คอง <laughs> มันก็จบอยู่แค่นั้นแหละเออ
มัน
โฆษณาคือมักกี้นี่
มันแซ่บมันนัว
อ่ามันมัน
กินแล้วมันอิ่ม
โอ้ยกินแล้วมันอี
โอ้ เบิดเท่านั้นไม่ค่าโอ้ย อืม เอาให้มันดึงดูดหน่อยกว่า
อ๋อเพราะ
อ่ะ กินแล้วแบบ
สดชื่น มันสดชื่นแบบสดใสเลย
อืม ต้องให้ลูกค้าบอกอีกว่านี่โปรโมท <laughs> มันเหม็นว่าไม่ค่า
เอาไปเก็บเอาไปเก็บ
โอ้โหพลาดมาเนี่ยไปเออไป
เอาก็หมดอะไร
เออเอาเอาคุณเชียงมาด้วย คุณเชียงมาโปรโมทด้วย
น่ากับหมูยองค่ะ
ว่าจังไดบัดนี้เขาบอกบ่เป็น
หมูยองว่าแมนยินน่ะ
ว่าจังใดเพิ่นวะ
กินได้หลายมื้อคนป่วย
เออ
นี่นะ
อ่า
คนเจ็บกินก็
อ่า
ก็ได้
แซ่บ
ฮะ
กินกับข้าว
เอาเอาเอา
บอกเด้อไปไทยมันบอกโอ้เอ๋เลย
เอาไปเอาไป
ออกข่าวเลย
ว่าอุ้ยไปถามว่า
ไปทั่วโลกเลยนี่ไอ้บอกไว้ก่อนแล้วมันเป็นดินลินเด้อ
ออกความช่องทาง
โอ้ย
ทั่วโลก
ไม่แต่ออกโคนกระแสดู
ว่าจังไดก็วะ
มาจังไดก็ ไอ้ไอ้บตัดอีกไอ้บตัดอีก
แซ่บแซ่บ
บ่มีคาดอีกไหลเลย
กินได้ด้นนะนะรักษาได้ด้น
อยู่ได้ดน
คนป่วยคนเจ็บแบบแต่ปาดยังกินผัดอะไร
อืม มีตู้ไปกว่าอีกแค่น่ะโอ้คือกว่าคือกว่า
ให้ไปถามโฆษณาวะ
เดือนละหน่อยก็ได้
หมดแล้วเจ้าของอยากขายไปให้ไม่เท่าโฆษณา
เจียงนี่แซ่บได้บ่มันหลาย
เอาเอาเอามาให้อันอันเท่าไรอัน
นี่บอ
คุณเชียงคุณเชียง
โฆษณาก่อน
ตัวนี้ร้อยแปดสิบบาทแซ่บหอมหวาน
เสียมอง
เป็นข้าวผัดยังไงนะ
เห็ดข้าวผัด
เออ
ให้เด็กปิ้งให้เด็กหน่อยกินไปโรงเรียนให้ลูกจะไปโรงเรียนกินแซ่บ
เออ อ่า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  โอเคโอเคเอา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 ชี้ช่วยเพิ่นได้จักหน่อยสำนี้ก็ได้ขายได้ได้นี่ โอ
ส้องถุงเหรอ
นี่เจ้านี่นี่อ้ายนี่พ่อค้าเก่านี่
เออเอาเรามาขายอยู่ดีเจ้าขายดีโลด
อืม ไอ้ขายมาเบิดแล้ว
เพื่อนได้ให้ติ
อืม
ก็มาเก็ตหน่อย
มาเก็บ
ใหญ่กว่านี้อีก
เตี้ยงมะขามหวาน
เด้มาเลยคนไปดอง
อืม บ่
เด้ขี่มาจวดจวดจวดนี่
อืม
เจียง
ยังอีกบาทนี่
หวานแซ่บเลยร้อยเจ็ด
ฮะ
ไอเจียง
สิบบาท
อืม
ไอเจียง
หวาน นี่ห่อใหญ่งามๆเลยเฮาเลือกให้จ้ะ
ไอเจียง
เอาโดยโดยโดยโอ้จะ
จะไปจะไปจ่อถ่ายเราตอนเราลงจะหล่นงามๆเลย
ฮะ เออเป็นงามบ่มื้อนี้ฮะ โอ้ คุณคุณ
เราเห็นเจ้าอยู่บนอะไรแล้วเราเห็นเจ้า
บ่ว่าสิบ่เห็นกัน โพดที่บ่
คนจำกัน
หืม บ่เห็นนี่ย่างขึ้นรถเมื่อเด้น
เราเยี่
เออ มาแล้วเจ้าของห้างพี่น้องเนาะ โอ้ โดยสบายดีสบายดี
มาแต่เวียงตะเวนมือ
มี มีแต่คนงามๆหล่อๆมานี่เนาะป้าเท่า
กินข้าวนอกบ้านมา
บ่ได้ห่อมาฝากน้องฝากนุ่งเนี่ยบ่ <laughs> เห็นว่า
หมูบ่ให้ซ้ำหมูบ่ให้ห่อ หมูบ่ให้ห่อ
เห็นว่า เห็นว่าทั้งกินทั้งห่อ อ๋อโอเคพี่น้องเนาะ
ได้พี่สั่งเขามาเวียกมางานมาคือได้มากลางเวน
มาซื้อเนื้อกินมาเวียกหน่อยนึงแล้วก็ซื้อเนื้อกิน ซื้อหมักไม้หมักตอกเลยนะโอ้
เดี๋ยวจะมีหมักตอกไอ้เนาะแบบนี้เนาะ
มามาแต่งานดองบ่
มาแต่งาน
อ่าคือมาไวแท้ๆน่ะ
ดองตั้งแต่สิบเอ็ดโมงคุณเด
อื มอืมอืมอืม
เพิ่นมัดแขนแล้วแล้วก็กินข้าวเที่ยงแล้วก็
โอเคโอเค มา ไล่เงินเลยจ้า
มาผู้เดียวมื้อนี้มื้อซอยไปสาย
เอาช่องทงก็ได้ ยังท่านได้ไปหาเพิ่น มาซื้อของก่อน
บ่นี่
แม่นเอาไปให้เขาเด่น
โอ้พยายาม
โอเคโอ้
ปลาทูนี่เด้ซันปลาทูกระแมนบ่
ไปแล้วแม่
แม่นจ้าแม่นจ้า
ปลาทูเอาไปเลยบ่
อืม ไป
แยกถุงบ่
ไปเลยก็ได้จ้า
ปลาทูแยกถุงบ่
บ่บ่แยกก็ได้ อืม
อะไรล่ะ
อ่าไปไปไป
ไป แผนก
ไอ้เฝ้าไอ้เฝ้า
อ่าอ่าเอาหน้ามาให้ไอ้เตียงนะ
โดยโดยโดย
ไปแผนกคนเครื่อง
เยอะแยะมากมาย
ดีแต่
ขอบคุณขอบใจหลายๆ
ดีแต่จะเมจะมาซอยก่อน อ่าเมื่อกี้นี่ลุ่มเฮาสิเว้าบ่
แม่นบ่
อ่าบ่ให้เว้า
ฟังไผวะ
สี่สี่ลุ่มหนึ่ง
ฟ้อง แล้วฟ้อง
เออ
อ่า
เป็นบ่จักสิฟังไผก่อนไผหลังเลยแม่นบ่
โอเคไปหันละอ่าโอเคโอเค ไป
ใจหลายๆเด้
ไปเด้อขอบโดยขอบใจเดินไลน์
อ ขอบขอบใจหลายๆโชคดีเดินทางปลอดภัย
อ่า เบิ่งดูบ่ได้มีมีเหลือมีหยังบ่
ไปตลอดปลอดภัย
โอเค
เอาแม่หาแนวมาแถมให้บ่เตียงนิดตี้
บ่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 แถมก็ได้ อ่า
อ้าวหิวข้าวเหรอบ่ได้มีหยังเหรอ
ฮะนั่นแหละจะมาถ่ากินลาบซีดนะเว้ยก็บอกมาจะเครืออยู่ อ่า
ข้าวกระบอกนั่นเนาะเอามาขามน้อยไปกินน้ำ
โอเค ไปไป
ไป
บ๊ายบาย
ขามน้อยไปกินน้ำ
เอามันก็จะมีข้าวเหนียวน้ำได้แต่เก่าได้
ได้เสื้ออยู่ข้างหน้า เออก็จะรวมมาขายรถอีกได้ไม่รู้ให้ขายหรือบ่
โอเค จ้าฮะ โอ้ยบ่เป็นหยังบ่มีหยังดอกยันแต่มันหกเท่านั้น ไปก่อนเด้อบ๊ายบายบ๊ายบาย
ใจขอบใจโชคดีโชคดี
ไปพี่น้องเดินทางก่อนบาทนี้ เนาะ อ่าทางเอื้อยเพิ่นก็อ่า แถมมะขามว่าซั่น มะขามถุงหนึงเนาะ อ่าไปหาก็สิเดินทางก่อนเฝ้าพี่น้อง เพื่อสิไปฮอดก็ไกลเติบอยู่เด้เนาะ เดินทางกันเด้อพี่น้องเด้อเจอกันทุ่นแหละอยู่บ้าน อ่าน้องสิงไส้บ้านสาวจอยเนาะพี่น้องเนาะ ไปอยู่ดีมีแฮงเบิดสู่ขู่สู่คนบ้านนี้พี่น้องเลย